สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่น่ารักของครูสาวทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับครูสาวในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรียนภาษาไทยง่ายๆสไตล์ครูสาวนะคะ วันนี้ค่ะครูสาวจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การเขียน นะคะ แต่เป็นการเขียนชนิดไหนไม่แน่ใจเรามาดูจากคำถามอันนี้กันก่อนค่ะ คุณครูมีคำถามนะคะ ให้ พี่ๆป หกนะ ช่วยคุณครูสาวแยกแยะระหว่างเรียงความกับความเรียงหน่อย ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง เออ เคยได้ยินไหมคะสำหรับเรียงความและความเรียง เป็นยังไงเอ่ย หน้าตาเป็นยังไงนะ เรียงความเนี่ย ค่อนข้างจะ รู้กันอยู่แล้วเนอะ เพราะว่าเราก็ผ่านในช่วงของการเขียนเรียงความมาตั้งแต่ป สี่ แล้วใช่ไหมคะ แล้วความเรียงอ่ะมันเป็นอย่างไร แตกต่างกันยังไงลองคิดหน่อย อ่า ลอง ลองแบบว่าฉุกคิดหรือตอบเองตอบตัวเองก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าครูสาวจะไม่ได้ยินหรือไม่ได้เห็นหน้าเด็กๆก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าครูสาวสามารถเดาใจเด็กๆได้นะว่าความคิดของเด็กๆเนี่ยจะตอบว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าระหว่างความเรียงกับเรียงความเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง จะตรงกับ สิ่งที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่านะคะ มาดูกันเลย ความเรียงหรือเรียงความนะคะ มีความหมายต่างกันนะลูกจำไว้เลยนะ ถ้าเป็นเรียงความคือการนำข้อความมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกัน ในลักษณะแบบร้อยแก้ว นะคะ เป็นเกี่ยวกับความรู้เสนอความรู้ความคิด และต้องตรงกับหัวข้อที่กำหนด แบบนี้เราเรียกว่าเรียงความ ส่วนความเรียงค่ะ คือการเรียบเรียงถ้อยคำเป็นร้อยแก้ว เพื่ออธิบายตามความ ที่เป็นข้อเท็จจริง ให้ความรู้หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่นำมาอธิบายให้ผู้อ่านเข้าใจแจ่มแจ้ง นะ ลักษณะของเรียงความและความเรียงจึงไม่เหมือนกันนะคะ เอาง่ายๆ เรียงความก็คือ การรวบรวมเรียบเรียงเนื้อเรื่องปะติดปะต่อกันให้มันเป็นเรื่องเดี่ยว ตามความคิดตามหัวข้อที่กำหนด ส่วนความเรียงคือการเรียบเรียงคำอธิบาย ข้อเท็จจริง ให้ความรู้หรือเสนอแนะนะคะ อธิบายให้คนอื่นเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง แบบนี้เราเรียกความเรียงนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเรียนเรื่องของความเรียงนะ เราจะมาเรียนในเรื่องของเรียงความกันต่างหากค่ะ ในส่วนประกอบของเรียงความนะคะ มันจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนใหญ่ๆเลยลูกนะคะ นั่นก็คือส่วนคำนำ ส่วนเนื้อเรื่องและก็ส่วนสรุป เอาง่ายๆ คุณครูสาวจะให้เด็กๆลองมองร่างกายของเรานะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แบ่งนะคะ ส่วนสำคัญนะคะ แบ่งส่วนสำคัญของเราออกเป็น สาม ส่วนในร่างกายของเราเนี้ย สาม ส่วน เหมือนกับส่วนประกอบของเรียงความเลยค่ะ ส่วนหัวของเราเราจะใช้มันคือคำนำ อ่า คำนำ เราจะเปรียบเทียบเหมือนร่างกายของเราก็คือส่วนหัวใช่ไหม ต่อไปเนื้อเรื่องค่ะ คือส่วนที่เป็นลำตัวของเรา อ่า ลำตัวของเรายาวไหม ยาว พื้นที่ของลำตัวของเราใหญ่ไหม เยอะไหม เยอะใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คือส่วนสรุป ส่วนสรุปก็คือท่อนขาลงไป อ่า ตั้งแต่ท่อนขาลงไปเลยทำไมครูสาวถึงต้องให้มาเปรียบเทียบแบบนี้ล่ะคะ มาฟังทางนี้เลยค่ะ สิ่งที่คุณครูสาวนะคะกำลังเปรียบเทียบว่าส่วนประกอบของเรียงความเหมือนกับร่างกายของเรา เพราะส่วนคำนำคือส่วนหัวส่วนหน้าตาของเราถูกไหมลูก เวลาเราพบเจอใครสิ่งแรกที่เรามองคือ อย่าบอกนะว่ามองที่เท้าไม่ใช่ใช่ไหมเราต้องมองที่อะไรคะ หน้าตาก่อน ดังนั้นเรียงความเหมือนกันค่ะ คนเราจะอ่านเรื่องหรืออ่านเรียงความได้สิ่งแรกที่เขาต้องอ่านคือคำนำ ถ้าสมมุติว่าคำนำของเราเนี่ยไม่ดี อ่านยังไงก็งง เด็กๆคิดว่าเขายังอยากจะอ่านเนื้อเรื่องต่อไหม ก็ไม่ถูกไหมถ้าเปรียบกับคน ถ้าหน้าตาสวย เราก็อยากมองส่วนอื่นปะ ก็อยากจะมองใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ ก็ไม่อยากมองแล้วอะ เหมือนกันเลยคำนำ ถ้าคำนำหนูเขียนมาดี คนอ่านก็อยากจะอ่านในส่วนต่อไป อ่า ส่วนเนื้อเรื่องค่ะลูก เราเปรียบเหมือนช่วงลำตัวของเราที่มันมีลักษณะไหม ยาวเยอะใช่ไหม เนื้อเรื่องของเราก็คือส่วนสำคัญค่ะ นั่นก็คือมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นการอธิบายสาระสำคัญตามประเด็นที่เราได้ และส่วนสุดท้ายค่ะ คือส่วนสรุปเราเปรียบเทียบเหมือนส่วนเท้าใช่ไหมคะ ส่วนล่างก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน เท้าส่วนล่างของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราก้าวเดินต่อไป ถูกไหม สรุปก็เช่นกันค่ะ ขาดไม่ได้ สรุปในส่วนสรุปก็คือเป็นส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่เมื่อเราผู้อ่านเขาอ่านตั้งแต่ต้นจนจนถึงกลางเรื่องและจบแบบสวยๆสรุปแบบกินใจได้ข้อคิดก็จะประทับใจถูกต้องไหมคะ ดังนั้นในแต่ละส่วนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปได้เลย เปรียบเหมือนร่างกายของเราเราสามารถขาดส่วนหัวไปได้ไหมก็ไม่ได้ หรือจะขาดส่วนเท้าไปได้ไหมก็ไม่ได้อีก ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมด มีความสำคัญเหมือนกันหมด แต่แค่แต่ละส่วนทำหน้าที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ส่วนประกอบของเรียงความก็เช่นกันค่ะ เด็กๆจะต้องเขียนองค์ประกอบให้ครบทั้งสามส่วน ไม่สามารถขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปได้เลยนะคะ ทุกส่วนมีความสำคัญเท่าๆกันค่ะ แต่หน้าที่ของมันเนื้อเรื่องที่จะเขียนส่วนที่จะเขียนในแต่ละส่วนนั้นมันไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในแต่ละส่วนเขาจะต้องเขียนอะไรกันบ้าง ในส่วนของคำนำลูกเป็นการเปิดเนื้อเรื่อง ซึ่งจะต้องใช้การอธิบายความหมายของชื่อเรื่อง ให้ความสำคัญ ขอบเขตในการเขียนหรือข้อความนะคะ ที่ทำให้เกิดความน่าสนใจสะดุดตา แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะอ่านนะคะนะคะ เราจะต้องหาวิธีการกลวิธีในการเขียนคำนำให้ดึงดูดที่สุด ซึ่งหน้าที่ของคำนำมันจะทำหน้าที่อะไรได้บ้าง คือหนึ่งลูก ชี้ชวนให้สนใจที่จะติดตามเนื้อเรื่องต่อไป สอง คือปูพื้นฐานความเข้าใจของเนื้อเรื่องทั้งหมดไว้อย่างคร่าวๆล่วงหน้า สาม เกริ่นให้เห็นถึงความสำคัญของเนื้อเรื่องค่ะ สี่ กำหนดขอบเขตของเรื่องว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร ห้า นิยามศัพท์นะคะ โดยอาจจะมีคำศัพท์เฉพาะหรือวลีเฉพาะนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ และหกค่ะ ก็ชี้ให้เห็นถึงจุดประสงค์ของเรื่องที่เราจะเขียนด้วยนะคะ นี่คือในส่วนของคำนำนะคะ ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญเลย เปิดหัวขึ้นมานะคะ เปิดเรื่องขึ้นมาจะน่าอ่านหรือไม่น่าอ่านชวนติดตามหรือไม่คืออยู่ในส่วนนี้เลยค่ะ ส่วนของคำนำ ไปต่อค่ะ ในส่วนของเนื้อเรื่องค่ะ เป็นส่วนสำคัญอีกสำคัญประการหนึ่งเลยค่ะ เป็นส่วนเกี่ยวกับที่จะเขียนเรื่องราวที่ผู้เขียนจะต้องการนำเสนอทั้งในรูปแบบของความรู้ความคิดความรู้สึก ทัศนคตินะคะของผู้เขียน โดยอาจจะจัดลำดับความคิดโดยให้มีระบบระเบียบตามโครงเรื่องที่วางไว้นะ เรามาดูจุดประสงค์ของเนื้อเรื่องค่ะลูก คือในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเด็กๆจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ย่อหน้าเดียวนะคะ ในหนึ่งย่อหน้าต้องมีหนึ่งใจความสำคัญ หมายความว่ายังไงคะครูสาว หมายความว่าในหนึ่งย่อหน้าหนูจะพูดเรื่องอะไรนั้นก็เพียงพูดเพียงแค่เรื่องเดียวนะ จะพูดเรื่องต่อไปหรือเนื้อหาสาระ ต่อไปก็เอามาไว้เขียนอีกย่อหน้าหนึ่งก็ได้นะ จุดประสงค์ของเนื้อเรื่องค่ะ คือให้ข้อเท็จจริง โน้มน้าวใจให้ความบันเทิงส่งเสริมความรู้แล้วก็พัฒนาความคิด ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นตามความรู้สึกความรู้ความคิดทัศนคติของผู้เขียนมีความรู้สึกอย่างไร เขาก็จะอธิบายมาให้ตรงตามหัวข้อที่เขาได้รับนะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะคือส่วนสำคัญก็เป็นส่วนสรุปเนื้อหาสำคัญของเรื่องทั้งหมด ควรมีแค่เพียงหนึ่งย่อหน้าเท่านั้นนะคะ ย่อหน้าเดียวนะคะ ไม่ต้องกล่าววกวนไปมาให้ย้ำเพียงประเด็นสำคัญหรือจุดประสงค์สำคัญของเรื่องข้อคิดของเรื่องที่เราอยากจะฝากทิ้งท้ายเอาไว้ ไว้เป็นข้อคิดย้ำเตือนใจเป็นคติสอนใจเวลาคนอ่านมาอ่านจะได้รู้สึกประทับใจนะคะสำหรับการเขียนสรุปในเรียงความเนี่ยไม่ใช่การเอาเนื้อหามาทั้งหมดแล้วมาย่อนะไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการสรุปความคิดที่กระจัดกระจายอยู่นะมารวบรวม กลั่นกรองให้เป็น ข้อความที่อ่านแล้วรู้สึกรู้สึกลึกซึ้งกินใจแฝงข้อคิด อืมรู้สึกชวนคิดเนี่ยอันนี้ค่ะคือบทสรุปของการเขียน เรียงความค่ะ ทีนี้หลักการเขียนสรุปนะคะคือหนึ่งเลยเด็กๆต้องสรุปสาระสำคัญของตัวเรื่องให้ได้ย้ำส่วนที่สำคัญที่สุดถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงเนื้อเรื่องของเราพูดถึงในเรื่องของความกตัญญูเด็กๆก็ต้องทิ้งท้ายนะคะในส่วนสรุปว่าความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีหากคนเรามีความกตัญญูย่อมส่งผลให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอ่าอันนี้ก็คือการทิ้งท้ายให้ สะเหมือนสอนนะลูกว่าถ้าเราคนเรามีความกตัญญูเนี่ยชีวิตเราจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะแบบนี้ใช้ได้นะคะสามค่ะหนูจะทิ้งท้ายด้วยการเป็นสำนวนสุภาษิตคำคมนะคะคำคล้องจองแต่งเป็นกลหรือคำกล่าวที่สนับสนุนความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยได้เลยลูกไม่จำเป็นจะต้องเขียนเป็นร้อยแก้วธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นะคะสี่ค่ะฝากไว้ให้คิดนะฝากข้อคิดไว้ให้พิจารณาไว้ปฏิบัตินะคะนี่คือหลักการเขียนสรุปค่ะ ต่อไปหลักการเขียนเรียงความที่ดีเราจะต้องมีด้วยเช่นกันค่ะข้อที่หนึ่งเลยเด็กๆจะต้องเขียนตรงตามส่วนประกอบของเรียงความซึ่งจะประกอบไปด้วยสามส่วนคือคำนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปนะคะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้นะสองค่ะเขียนให้ตรงตามโครงสร้างที่วางไว้ทุกประเด็นก่อนที่เราจะเขียนเรียงความนะคะเด็กๆจะต้องคิดก่อน ออกแบบคร่าวๆก่อนว่าเราจะเขียนเรื่องอะไร แล้วในแต่ละย่อหน้าเราจะพูดถึงอะไรบ้าง การที่เรานะคะออกแบบนะคะโครงสร้างในแต่ละย่อหน้าไว้ หรือวางโครงเรื่องไว้ว่า ย่อหน้านี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้ ย่อหน้านี้เราจะพูดถึงเรื่องนั้น จะง่ายค่ะ มันจะช่วยให้เรานะคะ มีขอบเขตในการเขียนมากขึ้น แล้วก็จะไม่หลงประเด็นเนาะ ข้อที่สามค่ะ เลือกสรรสำนวนโวหารให้มันเหมาะสมนะคะ เพื่อความน่าเชื่อถือแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้ผู้อ่านรู้สึกอ่านแล้วรู้สึกคล้อยตามอินไปกับเนื้อเรื่องนะ และข้อสี่ค่ะ เรียงความที่ดีต้องประกอบไปด้วยคำว่าเอกภาพนะคะ สัมพันธภาพและสาร ภาพ หมายความว่าทุกๆอย่างโดยรวมแล้วเนี่ย เนื้อเรื่องทั้งหมดจะต้องมีความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน อ่านอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ ในส่วนคำนำอีกเรื่องหนึ่ง เนื้อเรื่องไปพูดอีกเรื่องหนึ่ง แล้วสรุปก็ไปทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ทั้งสามส่วนนะคะ คำนำเนื้อเรื่องสรุปมันจะต้องเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกัน เป็นเอกภาพมองเป็นภาพเดียวว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรตรงตามประเด็นหัวข้อที่เราเขียนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขั้นตอนในการเขียนเรียงความเรามีขั้นตอนนะ ไม่ใช่แบบว่าครูให้หัวข้อไปแล้วเด็กๆคิดว่าเราจะเขียนอะไรก็ได้ไม่ได้ค่ะ อันดับแรกเด็กๆต้องกำหนดนะคะ หัวข้อที่จะเขียนก่อนว่าเรื่องอะไร เช่น คุณครูสาวให้เขียนเกี่ยวกับเรียงความเรื่องโควิด สิบเก้า อ่า เราก็ต้องคิดแล้วโควิด สิบเก้า คืออะไรอ่ะ แล้วโควิด สิบเก้า หน้าตามันเป็นแบบไหนนะ เราก็ต้องกำหนดหัวเรื่องมาให้ได้ก่อน สองค่ะ กำหนดขอบเขตของเนื้อเรื่อง กำหนดขอบเขตของจุดมุ่งหมาย ให้เฉพาะเจาะจง หมายความว่าถ้าสมมุติว่าครูสาวให้หาเกี่ยวกับให้หัวข้อเขียนเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ใช่ไหม เด็กๆก็ต้องกำหนดแล้วโควิด สิบเก้า เนื้อเรื่องขอบเขตของมันต้องพูดอะไรบ้าง แน่นอนว่าหนูต้องให้ความหมายก่อนว่าโควิด สิบเก้า คืออะไร เชื้อไวรัสประเภทไหน ใช่ไหมคะ ต่อไปโควิด สิบเก้า ติดต่อกันอย่างไร ติดต่อได้อย่างไร โควิด สิบเก้า รักษาหายได้อย่างไร เราจะทำตัวอย่างไรเมื่อพบเจอกับโควิด สิบเก้า อ่า หรือจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นโควิด สิบเก้า นี่คือขอบเขตเนื้อหาที่เราจะจัดวางในแต่ละย่อหน้าแล้วค่อยอธิบายเขียนเพิ่มเติมต่อไปนะคะ กำหนดขอบเขตให้ได้ก่อน สาม รวบรวมข้อมูลเพื่อใช้เขียนโครงเรื่อง ไม่ใช่ว่าหนูเนี่ยพอได้โครงเรื่องมาปุ๊บ ได้หัวข้อเรื่องมาแล้วหนูก็จะเขียนเลย ไม่ใช่ เราต้องมีการทำการบ้าน นั่นก็คือการศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ไปศึกษาข้อมูลให้มันดี เข้าใจในหัวข้อหรือประเด็นที่ได้รับเสียก่อน เพื่อที่เวลาเราจะมาเขียนเนี่ย จะได้อธิบายถูก เราจะได้นำความหมายหรือหลักการสำคัญหรือวิธีการ ที่ถูกต้องนะมาเขียนนะคะ ดังนั้นต้องไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเขียนให้ดี และข้อที่สี่ค่ะ จัดหมวดหมู่ความคิดให้มันเป็นหัวข้อสำคัญ และนำมาจัดวางให้มันเป็นโครงเรื่องนะ และลงมือเขียนตามรูปแบบที่เราวางไว้ จัดลำดับความคิดของเราอันไหนมันสำคัญก็อยู่ที่แรกๆนะ สำคัญรองลงมาก็ค่อยย่อหน้าต่อไปนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ ในส่วนของการเขียนนะคะ เรียงความภาษาที่ใช้จะไม่ใช่ภาษาที่เราพูดกันทุกๆวันแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ภาษาที่จะจะใช้ในการเขียนค่ะ คือหนึ่งใช้ภาษาเขียนเท่านั้นนะลูก และเลือกใช้ภาษาที่คนทั่วไปสามารถอ่านแล้วเข้าใจความหมายได้ ไม่ใช่ศัพท์เฉพาะทางหรือว่าเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างเข้าใจยากจะต้องไปแปลอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องใช้ภาษาเขียนเท่านั้นนะคะ สอง ใช้ถ้อยคำที่กระชับมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ มีหลักฐานอ้างอิงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ในการเขียนเรียงความเราอาจจะยกพระบรมราโชวาทหรือโอวาทของใครก็ได้นะคะ มา อ้างอิงในงานเขียนแต่อย่าลืมนะ บอกด้วยว่าอ้างอิงมาจากใครผู้ใดเป็นคนพูดหรือมาจากสำนักงานหน่วยไหนเพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือไม่ใช่เป็นการเราเขียนมาลอยๆแบบนี้นะคะสามค่ะคือการนำเรื่องเล่าประกอบหรือนำคำสุภาษิตคำพังเพยมาแทรกกับเนื้อเรื่องให้มันกลมกลืนกับเนื้อเรื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เวลาคนอ่านเขาอาจจะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อที่สี่ค่ะใช้โวหารในการเขียน เช่นพรรณนาโวหาร บรรยายโวหาร อุปมา สาธกนะคะ เทศนา ในส่วนตรงนี้นะคะ เด็กๆมันก็คือการเลือกใช้คำให้มันดูสละสลวยนะลูก มีการเปรียบเทียบนะ สิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ แล้วก็มีการใช้คำพูดหรืออักษรที่เป็นการบรรพรรณนาใส่รูปรสกลิ่นเสียงให้คนอ่านแล้วเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ในการเขียนเรียงความของเราก็ย่อมมีปัญหาถูกต้องไหมคะ ไม่ใช่ว่าคุณได้หัวข้อมาปุ๊บแล้วจะเขียนได้เลยนะ เมื่อเราเจอปัญหาในการเขียนเรียงความเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการที่จะ รับมือกับการเขียนเรียงความยังไง และปัญหานั้นมีอะไรบ้างค่ะ ในส่วนข้อที่หนึ่งค่ะ การวางโครงเรื่องยังไม่ดีก็ย่อมเป็นปัญหาในเกี่ยวกับ การเขียนเรียงความนะคะ หมายความว่าเด็กๆค่ะจัดลำดับหัวข้อสำคัญสำคัญไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นระเบียบขับขาดความกลมกลืนนะ มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องออกมาไม่ดีตามไปด้วยค่ะ สอง จัดระเบียบความคิดที่บกพร่อง เช่น ขาดประเด็นหลักๆของเรื่องที่จะนำเสนอจุดสำคัญของเรื่องที่เราจะพูดจะคิดเนี่ยค่ะ หายไป มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องของเราดูแบบ ไม่น่าเชื่อถือนะคะ สามค่ะ ขยายความสำคัญของประเด็นนั้นไม่ชัดเจน หรือนำข้อมูลมาสนับสนุนแล้วขาดความน่าเชื่อถือ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาค่ะ สี่ หลักการใช้ภาษาอาจจะบกพร่อง มีการเขียนผิดบ้าง เขียนตกบ้าง ใช้คำไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกตามประโยค หรือใช้ประโยคไม่สมบูรณ์นะคะ เมื่ออ่านผิดความหมายก็ผิด ความหมายมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้เครื่องหมายต่างๆ ก็ย่อมเป็นสิ่งที่บกพร่องในการเขียนเรียงความเหมือนกันค่ะ อ่ามาดูแล้วค่ะ ที่ครูสาวอธิบายมาทั้งหมดมันคือหลักการเขียนนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างหน้าตาของการเขียนเรียงความกันบ้างดีกว่า ว่าหน้าตาที่ เขาเขียนกันเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เป็นตัวอย่างที่คุณครูสาวได้ไป ค้นหามานะ แล้วเขาเขาได้รับรางวัลด้วยนะคะ เรื่องนี้มีประเด็นมีชื่อเรื่องนะคะ มีเรื่องอยู่ว่าน้อยหน่าไม่น้อยค่าค่ะ แค่ชื่อก็น่าอ่านแล้วใช่ไหมคะ เวลาตั้งชื่อเรื่องก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะเด็กๆ ว่าเราอ่ะจะตั้งชื่อเรื่องเรียงความของเรายังไงให้สะดุดตา อ่านแค่ชื่อเรื่องเราก็ยังอยากจะอ่านเนื้อเรื่องแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าอะไรนะ การที่ ดึงให้ผู้อ่านนะคะ หลงไหลไปแล้วนะคะ แค่อ่านชื่อเรื่องนะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวคุณครู จะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ หรือเด็กๆจะอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะ อ่านไปด้วยคิดไปด้วยนะคะ ว่าในย่อหน้านี้ ประโยคสำคัญมันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากสถานการณ์ปัจจุบันโลกกำลังเผชิญหน้ากับภาวะโลกร้อนที่กำลังคุกคามไปทั่วโลกทำให้มีข่าวเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนอยู่เสมอๆมีหลายหน่วยงานทั้งทั่วโลกช่วยกันรณรงค์ในเรื่องลดภาวะโลกร้อน เรื่องวิกฤตการณ์โลกร้อนไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวอย่างที่หลายคนคิด อ่า จบแล้วค่ะหนึ่งย่อหน้า เด็กๆ ลองคิดสิคะว่าในย่อหน้านี้เนี่ยใจความสำคัญหลักของมันคือคำว่าอะไรลูก ภาวะโลกร้อนเก่งมากค่ะ ต่อไปย่อหน้าที่สองนะ อ้าวกลับมาก่อนจ้า ไปไหนละจ้า ไปใหญ่เลย อ่ะกลับมากลับมา ย่อหน้าที่สองค่ะ การปลูกต้นไม้ต้นหนึ่ง ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับโลก ฉันเคยได้ยินมาบ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน สำหรับตัวฉัน ในชีวิตก็เคยปลูกต้นไม้มาบ้าง ซึ่งการปลูกแต่ละครั้งก็มิได้คำนึงถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการปลูกมากนัก ในส่วนของย่อหน้านี้ เด็กๆเห็นข้อความสำคัญตรงไหนบ้างคะ อยู่ในส่วนต้นไหมส่วนต้นนะเขากำลังพูดบอกว่าอะไร การปลูกต้นไม้ช่วยเพิ่มอะไรคะ ออกซิเจนให้กับโลก นี่ ต่อไป ย่อหน้าที่สามค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งแดดร้อนมาก เพราะเป็นหน้าร้อน ไฟเกิดดับอีก ช่างเป็นสองสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบกันนัก ซึ่งรวมถึงตัวฉันด้วย เพราะไฟฟ้าดับทีเดือดร้อนอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลาดดูรายการโทรทัศน์ที่โปรด และที่ต้องทนกับความร้อนที่ฉันไม่ยอมคุ้นเคย คุ้นเคยกับมันสักที หลายๆอย่างดูติดขัดไปหมด วันนั้นฉันต้องซักผ้าเอง เนื่องจากเครื่องซักผ้าไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเอง ภาระจึงตกอยู่ที่ฉัน ฉันนั่งซักผ้าได้ระยะหนึ่ง รู้สึกได้ถึงความร้อนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนฉันเริ่มมองหาที่ร่ม เพราะเริ่มที่จะทนความร้อนไม่ไหว อ่า อันนี้ก็จะเป็นการบอกตามความรู้สึกของผู้เขียนใช่ไหมคะ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงส่วนไหนเอ่ย ไหนลองดูสิคะ ส่วนต้นส่วนกลางหรือส่วนท้ายนะ เด็กๆช่วยกันดูให้ครูสาวหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วยกันตอบหน่อยนะ เป็นไงลูก มันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงหน้าร้อนแล้วไปไง ไฟดับอีกต่างหากใช่ไหมคะ หน้าร้อนแล้วไฟดับ อ่า ต่อไปค่ะ ย่อหน้านี้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ย่อหน้าที่สี่ พอเดินหลังบ้านมีน้อยหน่าสองต้น ปีนี้มันโตขึ้นมาก และมีใบหนาพอที่จะบังแดดให้ฉันได้ ฉันจึงยอมไปซักผ้าใต้ร่มน้อยหน่า ฉันรู้สึกได้ถึงความแตกต่างกันอย่างมาก ใต้ร่มน้อยหน่าให้ความเย็นสบายอย่างน่าอัศจรรย์ ต้นไม้มีประโยชน์อย่างหนึ่งนี่เอง อย่างนี้นี่เอง ฉันนึกในใจ ต่อไปฉันคงจะเริ่มปลูกต้นไม้ได้มากขึ้น เพราะถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว ระหว่างปลูกต้นไม้หนึ่งต้นกับซื้อเครื่องปรับอากาศหนึ่งเครื่อง ประโยชน์ที่ได้รับแตกต่างกันอย่างชัดเจน ต้นไม้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำให้โลกเกิดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนขึ้น อ่า ในส่วนนี้ค่ะ มันมีใจความสำคัญอยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆลองดูสิคะ เด็กๆลองดูให้คุณครูสาวหน่อย เขาไปนั่งใต้ต้นใช่ไหม ใต้ต้นน้อยหน่าใช่ไหม แล้วใต้ต้นน้อยหน่ามันทำไมลูก ให้ร่มเงาใช่ไหม ให้ร่มเงาใช่ไหมคะ ก็เลยบอกว่าไง ต้นไม้เนี่ยมันให้ความเย็นสบายนะคะ ให้ความเย็นสบายแล้วก็เป็นไงลูก ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนค่ะ ย่อหน้าสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าการปลูกต้นไม้คือหนึ่งวิธีที่ทำได้ง่ายเพื่อช่วยเหลือเราและช่วยเหลือโลกจากภาวะโลกร้อน ฉันอยากให้ทุกคนช่วยฉันและฉันเชื่อว่าทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ทำได้ก่อนที่เหตุการณ์ที่เราไม่อยากพบไม่อยากเห็นจะเกิดขึ้นกับเราและโลกของเรานะคะ นี่เป็นผลงานของพี่ๆมหนึ่งนะ ซึ่งเขาก็ต้องผ่านชั้นป .หก มาอยู่แล้วเนาะนะคะ ทีนี้ค่ะท่อนสุดท้ายค่ะ เขาก็เลยให้ความสำคัญว่าการปลูกต้นไม้คือวิธีที่จะช่วยให้ทำไมคะ ลดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ นี่คือย่อหน้าในแต่ละย่อหน้าเขาก็จะพูดประเด็นตามสาระสำคัญตามนี้เลยนะคะ ทีนี้ครูสาวอยากจะให้เด็กๆค่ะ พิจารณาว่าส่วนไหนนะในของเนื้อเรื่องน้อยหน่าไม่น้อยค่าเนี่ย มันเป็นส่วนของคำนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปนะทั้งสี่ห้าย่อหน้าที่ครูสาวอ่านมาให้ส่วนไหนนะมันเป็นส่วนคำนำมันเป็นส่วนเนื้อเรื่องหรือมันเป็นส่วนสรุปนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าสำหรับส่วนคำนำลูกจำไว้เลยคำนำมันคือย่อหน้าแรกนะคะ ในส่วนของคำนำจะมีเพียงย่อหน้าเดียวเท่านั้น เด็กๆจะเขียนเป็นร้อยแก้วก็ได้ หรือจะแต่งเป็นกลอนก็ได้นะคะอ่ะจากสถานการณ์ปัจจุบันโลกเป็นในส่วนของคำนำค่ะ จากนั้นค่ะในส่วนเนื้อเรื่องค่ะ ก็ย่อหน้าต่อไปเลยค่ะหนึ่งย่อหน้าคือหนึ่งใจความสำคัญนะคะ อย่าลืมนะย่อหน้าที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดของเรา เราจะเขียนกี่ย่อหน้าก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ควรจะประมาณ หนึ่งถึงสาม ย่อหน้าในส่วนของเนื้อหาเนาะอ่าในในตัวอย่างก็จะมีสามย่อหน้าเลยนะ และส่วนสุดท้ายค่ะคือส่วนสรุปค่ะมีเพียงแค่หนึ่งย่อหน้าเท่านั้นนะ ไม่ใช่การที่เอาเนื้อเรื่องทั้งหมดมาเขียนสรุปอีกทีนะ ไม่ใช่ค่ะ ให้จับประเด็นสำคัญสำคัญของเรื่องนะคะ ให้มันตรงกับหัวเรื่องแล้วมาเขียนทิ้งท้ายให้กินใจให้คิดให้ปฏิบัติตามนะคะ นี่คือส่วนของสรุปค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆสำหรับการเขียนเรียงความนะคะครูสาวบอกได้เลยว่า ง่ายมากแต่กว่าที่เราจะง่ายคำนี้นะคะ ต้องหมั่นฝึกฝนและเขียนบ่อยๆ ฝึกคิด ฝึกจัดความคิดฝึกกระบวนการวางแผน โครงสร้างของเนื้อหาให้เป็นก่อนนะคะ ถ้าเราวางโครงสร้างของเนื้อหาว่าลำดับนี้จะเขียนอะไรลำดับที่สองจะเขียนอะไรสามเขียนอะไรแล้วเนี่ยครูสาวมั่นใจเลยค่ะว่าเราจะสามารถเขียนเรียงความได้อย่างครอบคลุมไม่นอกกรอบนะคะ แล้วก็ตรงตามประเด็นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ยังไงครูสาวก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ